สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 27 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟุตบอลยูโรผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮอลแลนด์พบกับทางด้านเช็กคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกับทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านฮอลแลนด์นะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านฮอลแลนด์นะครับพวกเขาพบกับทางด้านมาซิโดเนียเหนือผลคือฮอลแลนด์สามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ 0-3 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านฮอลแลนด์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเช็กนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเช็กนะครับพวกเขาพบกับทางด้านอังกฤษผลคือเช็กแพ้อังกฤษไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านเช็กนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านฮอลแลนด์นั้นดูดีกว่าทางด้านเช็กอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่ฮอลแลนด์ต้องพบกับเช็กผมขอฟันธงว่าฮอลแลนด์สามารถชนะทางเช็กได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการฟุตบอลยูโรผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบลเยียมพบกับทางด้านโปรตุเกสคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเบลเยียมนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเบลเยียมนะครับพวกเขาพบกับทางด้านฟินแลนด์ ผลคือเบลเยียมสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านเบลเยียมนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านโปรตุเกสนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโปรตุเกสนะครับพวกเขาพบกับทางด้านฝรั่งเศส ผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านโปรตุเกสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าคู่นี้นั้นค่อนข้างสูสีกันวันนี้จากการที่เบลเยียมต้องพบกับทางด้านโปรตุเกสในคู่นี้ผมขอฟันธงว่า 90 นาทีจะเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการนอร์เวย์ ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์เบกคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางด้านของโบโด กลิมท์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์เบกผลคือโบโด กลิมท์สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์5-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างโบโด กลิมท์กับทางทีมเยือนอย่างสตาร์เบกนะครับทางเจ้าบ้านโบโด กลิมท์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20% เสมออยู่ที่ 60% และแพ้อยู่ที่ 20% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนผลคือโบโด กลิมท์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างสตาร์เบกนะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสตาร์เบกนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาเลเลนกาผลคือสตาร์เบกเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างสตาร์เบกนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกับทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม จะเห็นได้ว่าทั้ง 5 เกมนั้นเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่โบโด กลิมท์ต้องมาเยือนสตาร์เบกที่ฟอร์มไม่ค่อยดี ผมขอฟันธงว่าโบโด กลิมท์สามารถชนะทางสตาร์เบกได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ